ต๊เมื่อไปเจ้ากําแอนแก่คะ่ะน้ำบอดโทมทางเยา้าน้ำสายคืนสูงนะคะแต่เลียวน้ำทมเขาก็ไสทางเยาวคะ่ะแต่เลียวนี่ไหลเขาลดลดเยวคะ่ะต่างก็ต่างเอาสังเกตเอากาค่ายคะ่ะจุกไปตัวกาแอนแก่ค่ะน้ำไหลเขาอาขนตั้งเขาก็ไสเขาไหลายๆก็เร็วคะ่ะทุกก็ ผังตังนี้ก็ได้เป็นตลาดสายล้มจอยค่ะคนขายโคติดแต้มในทุกข้านะคะไรต่อของต่อโคไข่ที่เย้า,ยยาของก็บนันย้าตั้นไรเก็บโคค่ะทุกก็อะไรเน่าตน,นี้ น้ำสายมาแล้วนะครับหัวการไม่ลงขนมาแล้วนะครับเน้อน้ำสายนะครับเนี่ยครับหัวการไม่ลงขนมาแล้วนะครับแต่ีะอยู่ทางใต้ขางกับเตียมเของขึ้นกันได้เลยเนับเน้อน้ำสายมาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับมาตั้งหัวการแล้วนะครับแต่ีะอยู่ทางลุมลุมข้างกับเก็บของได้นะครับเน้อครับเสียนตามสายกเรเลยประการแล้วนะครับเไปดูข้างบนกันนะ อีกแล้วจากฝนจากเรื่อคืนฝนตกนักนะครับทางหัวหน้าเขาน,นะครับเห็นแล้วก็เจิยกันแชร์กระสวยนะครับเนอะ